โอ้ เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ไม่เห็น มอไซค์สีแดงเลย
สู้เขาครับ สู้เขาทุกคน สู้ครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ อำเภอท่าอุเทนนะคะ กำลังจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณสนามนะคะ ซึ่งอำเภอท่าอุเทนของเรานะคะ จากที่เห็นนะคะ เอกลักษณ์ของอำเภอท่าอุเทนค่ะ อำเภอท่าอุเทนเมืองธรรมะนะคะ พระธาตุสูงงาม แม่น้ำสองสี ไดโนเสาร์ล้านปี ประเพณีไทยย้อค่ะ ซึ่งชาวท่าอุเทนนะคะ ก็ถือว่ามีศิลปวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ ที่จะสื่อแล้วก็แสดงออกนะคะ ให้กับคณะครูนะคะ หลากหลายฝ่ายที่มาจากหลากหลายอำเภอนะคะ ได้ที่จะนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะคะ การแข่งขันกีฬาค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านอนุชิต หงสาดี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม คณะผู้บริหาร ท่าน ดร.อมรรัตน์ เชิงหอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 รวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมน้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่บริเวณหน้าพระฉายาลักษณ์ ดั่งแสงทองรองเรืองกลางเวหา แม้เสด็จคืนฟ้าไกลสุดตา แต่พระเมตตายังคงอยู่คู่แผ่นดิน ขอถวายดวงใจด้วยสำนึก แห่งความรักเทิดพระคุณอันยิ่งใหญ่ ขอส่งพระวิญญาณสู่แดนไกล ในห้วงฟ้าสุราลัย นิรันดร์เทิน ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่ง เป็นเวลา 93 วินาทีค่ะ
ทั้งหมดอง
ค่ะเรียนท่านอนุชิตหงสาดี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน แข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ท่าอุเทนเกมประจำปีการศึกษา 2568 ทุกท่านนะคะ ค่ะดิฉันนางอมรรัตน์เชิงหอม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 ท่าอุเทนเกม ประจำปีการศึกษา 2568 ขอวัตถุประสงค์หลักของการจัดงานครั้งนี้คือ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและบุคลากรในสังกัด มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม รวมถึงส่งเสริมให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติด และที่สำคัญคือ การสร้างความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ รู้จักการทำงานเป็นทีม การมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย การดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหลายภาคส่วน ทั้งคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้เสียสละกำลังกายกำลังทรัพย์ จนทำให้การแข่งขันครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนอำเภอท่าอุเทน ท่าอุเทนเกม และให้โอวาทแก่นักกีฬาและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านต่อไป ขอเรียนเชิญค่ะ
หอม ผอ.สพนพนมเขต2คนสวยของผม ท่านดร.พิสุทธิ์กิติศรีวรพันธ์ผอ.สพม.นครพนม คนหล่อใช่ไหม ก็พูดไม่ได้นะเพราะที่ผมประกบท่านผมก็เลยพูดไม่ได้ ท่านอ.ท่าอุเทน ท่านประธาน สตรีจังหวัดนครพนมคนสวยรองจากท่านอมรท่านดร.อมรรัตน์เชิงหอมท่าน ประธาน เครือข่ายทุกกลุ่มเครือข่ายท่านนายกสมาคมผู้บริหารสถานศึกษาท่านหัวหน้าส่วนราชการตลอดจน ลูกๆนักเรียน ที่น่ารัก ผมแยกไม่ออกเลยระหว่างขบวนพาเหรดเขาบอกว่าครึ่งหนึ่งเป็นคณะครูอาจารย์ แยกไม่ออกครูกับนักเรียนสวยเหมือนกันน่ารักเหมือนกัน จริงใช่ไหมครับ จริงใช่ไหมครับครูสวยเยอะนะครับผมก็ถามผมนั่งอยู่ข้างท่านดร.อมรรัตน์คุณสมบัติหนึ่งของผู้ในการเขตต้องเป็นคนสวยใช่ไหมเพราะทั้งหนึ่งทั้งสองนี่สวยทั้งสองคนเลยเอาปรบมือให้ท่าน ผู้ในการเขตด้วย ครับวันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาร่วม พิธีเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2ที่ท่าอุเทนเกมนะครับมาวันนี้มาพร้อมกับท่านสจ.วิษณุกรภูชุมสจ.เขตอำเภอท่าอุเทนแล้วก็เจ้าหน้าที่จากอบจ.นครพนมท่านมาโนชหัวหน้าฝ่ายกองการศึกษา นั่งไปนั่งมาท่านอมรรัตน์ ก็คุยกับผมว่าเขต2ไม่มีวงโย ไม่มีวงโยแล้วทำยังไงเนี่ยผมเวลาผมเจอคนสวยผมก็จะชอบตกปากรับคำไปทั่วเลยเกิดระเบียบเกิดวินัยแล้วก็ เกิดอะไรเขาบอกว่ากีฬาทุกวันนี้ไม่ใช่อาชีพเสริมไม่ใช่การออกกำลังกายคนไหนดีมีทักษะ เล่นเป็นอาชีพหลักร่ำรวยจากกีฬาก็เยอะนะครับดังนั้นการกีฬาได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งมิตรภาพได้อะไรได้ทั้ง connection ได้รู้จักอะไรมากมายประโยชน์เยอะแยะมากมายจากการกีฬานะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ให้ความอนุเคราะห์และสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ขออวยพรให้การจัดแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษา นครพนมเขต2ท่าอุเทนเกมประจำปีการศึกษา 2568 เป็นไปด้วยตามความเรียบร้อยและสำเร็จรุ่ร่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วกระผมขอเปิดการแข่งขันกีฬากีฬานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต2ท่าอุเทนเกมประจำปีการศึกษา 2568 ณ บัดนี้ครับกราบขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะท่านได้บอกว่านะคะจะพัฒนาคนพัฒนาบ้านเมืองได้ต้องเริ่มต้นจากพัฒนาการศึกษานะคะซึ่งท่านอนุชิตหงสาดีค่ะในวันนี้ท่านก็ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะและต่อไปค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีเปิดในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะซึ่งท่านได้รับปากแล้วนะคะว่าจะให้ความอนุเคราะห์นะคะในการมอบนะคะเงินสนับสนุนการจัดทำวงโยธวาทิตในปีหน้าค่ะ
ครับขอเสียงตบมือด้วยครับ ครับ เป็นสัญญาณ
ค่ะการลั่นฆ้องนะคะการตีฆ้องเป็นสัญญาณของการเปิดการแข่งขันกีฬาค่ะ ก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์นะคะสำคัญหลักๆก็คือเป็นการประกาศให้ทราบโดยทั่วถึงกันว่าการแข่งขันกีฬาจะได้เริ่มขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับในลำดับต่อไปครับนักกีฬาทั้งหมดกำลังหันหมดอง
56 อายุ 12 ปี ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุเทนวิทยาคารค่ะ วิชาที่ชื่นชอบนะคะ วิชาภาษาไทยและพละศึกษา อาหารที่ชอบคือข้าวผัดค่ะ ผลไม้ที่ชอบคือส้มนะคะ กีฬาที่ชื่นชอบคือเปตองวอลเลย์บอลและฟุตบอลค่ะ อนาคตนะคะอยากเป็นแพทย์หญิงนั่นเองค่ะ ส่วนคนน้องนะคะ ชื่อว่าเด็กหญิงวราลักษณ์สิริวานกค่ะ ชื่อเล่นน้องใหญ่ไหม เกิดเมื่อวันที่ 20 เมษายน ปีพุทธศักราช 2559 ปัจจุบันอายุ 10 ปีนะคะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนอุเทนวิทยาคารค่ะ ทั้งคู่ค่ะเป็นบุตรของคุณพ่อยุทธนาสิริวานก และคุณแม่สุทธิดากิติศรีวรพันธ์ค่ะ ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 74/2 หมู่ 3 บ้านเท่าเทน ตำบลเท่าเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมนะคะ ผลงานทางด้านกีฬาค่ะ ชนะเลิศกีฬาเปตองประเภททีมหญิง รุ่นอายุไม่เกิน 13 ปี คัดเลือกเป็นตัวแทนจังหวัดนครพนมนะคะ ชนะเลิศกีฬาเปตองประเภทหญิงคู่ การแข่งขันกีฬาในระดับอำเภอท่าอุเทน ท่าอุเทนเกมนะคะ ปีการศึกษา 2568 ชนะเลิศเปตองหญิงเดี่ยวค่ะ การแข่งขันกีฬาอำเภอท่าอุเทน ประจำปีการศึกษา 2568 ชนะเลิศกีฬาเปตองประเภทหญิงคู่ การแข่งขันกีฬาในระดับกลุ่มเครือข่ายประจำปีการศึกษา 2568 ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาดีเด่นทั้งสองคนด้วยค่ะ
ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญ ธงกีฬาอำเภอนะครับแต่ละอำเภอมาบริเวณหน้า
ค่ะเกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2511 นะคะ ภูมิลำเนาเดิมเป็นชาวอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษาจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนดงมะไฟวิทยา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลค่ะ จบปริญญาตรีคณะครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษาจากวิทยาลัยครูสกลนครค่ะ จบปริญญาโทค่ะ ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ประวัติการทำงานนะคะ ปี 2536 ค่ะ อาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านหนองรุง อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษปี 2542 อาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนบ้านพนอม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ปี 2549 รองผู้อำนวยการโรงเรียนเอื้องก่อนาดี อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ปี 2553 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสาลาย ปี 2554 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเหล่านาด ปี 2557 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาขาท่า และปัจจุบันค่ะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเทาอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะคะ ประวัติทางด้านกีฬาค่ะ กีฬาที่ชื่นชอบและถนัดตั้งแต่วัยเด็กค่ะ เป็นประเภทฟุตบอลนะคะ เล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะประวัติของนักกีฬาอาวุโส ส่วนคติพจน์ประจำใจนะคะก็คือเสียเหงื่อ เหงื่อที่เสียไปคือกำไรของสุขภาพค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอาวุโสด้วยค่ะ
นักกีฬาทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้าคือนักกีฬาสมัครเล่น จะเล่นกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างเต็มความสามารถ มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย และจะทำการแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
ขบวนของ อำเภอบ้านแพงค่ะ ที่จะนำขบวนเคลื่อนออกสู่สนามผ่านหน้าบริเวณนะคะ ทางหน้าบริเวณประรำพิธีในช่วงนี้ค่ะ
น้ำตกละลานตา สวนยาเขียวขจี มะเขือเทศพันธุ์ดี ถิ่นนี้คือบ้านแพงนะครับ มาใน ถือป้ายสวยนะครับป้ายสวยมากครับ มาชุดแดงนะครับ
ซึ่งคอนเซปต์ขบวนพาเหรดนะคะในปีนี้ค่ะนาคีศรีสุวรรณ 2025 นะคะซึ่งเป็นขบวนพาเหรดที่มีแนวคิดจากลักษณะเด่นของอำเภอบ้านแพงค่ะนั่นก็คือถ้ำนาคีค่ะสื่อถึงถ้ำนาคีซึ่งเป็นเอกลักษณ์หนึ่งนะคะของเส้นทางแห่งศรัทธากลางพื้นป่าของภูลังกาฝั่งบ้านแพงจังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ
นะครับลงไม่ได้นะครับ
นอกจากนี้นะคะยังเป็นในส่วนของกลุ่มเครื่องดนตรีนะคะประจำท้องถิ่นค่ะ
แล้วก็ ใช่ครับก็คือ อะไรครับโด่งดังครับแคนขุยแคนนะครับ
ค่ะแคนพินนะคะคลุย
เป็นหมู่บ้านที่โด่งดังก็คือหมู่บ้านท่าเรือนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นแหล่งผลิตจำหน่ายเครื่องดนตรีอีสานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะพอค่ะ
ซึ่งเป็นแหล่ง ก็แสดงว่าศิลปินก็อยู่ที่นี่หมดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ศิลปินหมอแคนหมอลำนะครับ ทั้งพิณทั้งแคนทั้งโหวตนะครับ ขอบคุณที่ ท่านประธานเครือข่ายกลุ่มท่าจำปาครับรังสรรค์ บรรยากาศทีมนะครับ ขบวนพาเหรด อำเภอนาว่านะครับ
ซึ่งตัวนี้นะคะก็มีการแปรแถวของนะคะคณะดรัมเมเยอร์นะคะของ อำเภอนาว่าซึ่งนำทีมโดยนะคะคณะครูบุคลากรทางการศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านคำพอกท่าดอกแก้วนะคะ
ครูตรงนี้ก็แอบน้อยใจอยู่ ถ้าไม่ได้เป็นพิธีกรก็จะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ
วันนี้คุณครูแต่ละท่านค่ะ น้องส่งนางฟ้าสู่สวงสวรรค์ พระแม่เจ้าของแผ่นดินพระพันปีหลวงนะคะเป็นการแสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระรำนะคะซึ่งเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ค่ะ ประยุกต์ให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนความอ่อนโยนนะคะความสง่างามค่ะ โดยนักแสดงแต่งเป็นนางฟ้า
ท่านะครับโรงเรียนบ้านท่าโรงเรียน บ้านท่าอุเทน นะครับ ที่รังสรรค์ขบวนพาเหรดนะครับเอาทำงานครับทำงานครับเคลียร์
มาเห็นค่ะถึงเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอนั่นเองค่ะ
ถ้าพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอำเภอนาทมนะครับ
ค่ะ
ถ้ำนาคีนะครับ อ่างมโนราภูลังกาครับวัดป่าศิลาราม พระลานหินตะการตาครับวัดป่ากินรีวังคีรินน้ำตกกินรี โอ้ อารมณ์คมคายมากครับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะซึ่งคอนเซปต์ขบวนพาเหรดนะคะร่วมชื่นชมความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าเขาลังกาค่ะผลผลิตอันล้ำค่าของยางพารานะคะรวมไปถึงความสมบูรณ์แห่งลุ่มแม่น้ำชีค่ะ
ครับท่าน
และก็เป็นศิลปะแห่งผ้ามัดหมี่ที่ถ่ายทอดนะคะสู่ภูมิปัญญาอันล้ำค่าแห่งดินแดนนาทมค่ะ
ครับขอบคุณทางท่านผู้ในการโรงเรียนเยอะนะครับอันดับหนึ่งของเขตนะครับจำนวน 44 โรงเรียนนะครับ จำนวน 6 กลุ่มเครือข่ายนะครับ โอ้ถือว่าเยอะมากนะครับ ขอบคุณท่านนายกสมาคมผู้บริหารนะครับท่านนายกคำเตือนเดชบุญนะครับ ครับที่ สนับสนุนงานนะครับแต่วันนี้ ในส่วนของขบวนต้องขอบคุณของกลุ่มเครือข่ายชัยบุรีครับ นำโดยท่านวีรเพชรสุขคำพร้อมกับคณะผู้บริหารกลุ่มเครือข่ายชัยบุรีนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันรังสรรค์นะครับ มาในนามคำขวัญอำเภอครับผม
ค่ะหลวงปู่ตื้อลือนามน้ำสงครามแห่งปลาศูนย์ศิลปาชีพหนองท่าลิงป่ามากมีถิ่นนี้สีสงครามค่ะ
ว่าไปแล้วสถานที่ท่องเที่ยวครับขึ้นชื่อทางวัฒนธรรมก็หลากหลายนะครับ เกจิอาจารย์ชื่อดังก็อยู่ที่อำเภอสิงห์ขามของเราครับ ก็มีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ตื้ออยู่ที่ชุมชนบ้านข่าเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าชุมชนนะเพราะเยอะมากครับเออัดมากเลยในชุมชนนะครับ
ค่ะ
บ้านข่าครับ
ค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีประเพณีที่น่าสนใจนะคะและก็เป็นที่รู้จักของชาวจังหวัดนครพนมนะคะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะที่มาจากต่างจังหวัดนะคะนั่นก็คือประเพณีแห่หุ่นปลาค่ะงานปลาลุ่มน้ำสงครามที่จะจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่2ของเดือนธันวาคมของทุกๆปีค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารเอกลักษณ์แล้วนะครับ
ค่ะ
ปลาส้มบ้านท่าบ่อนะครับก็ทางสำนักงานเขตเราก็เลือกบ้านท่าบ่อนำเสนอนะครับ สู่
ท่าอุเทนค่ะ
ครับอำเภอท่าอุเทนของเราครับได้รับการสนับสนุนจากท่านธีรวุฒิพันเวียงครับประธานเครือข่าย กลุ่มเครือข่ายอุเทนโนนตานะครับแต่ท่านรับผิดชอบในส่วนของ นำเสนอในของ
บนแผ่นดินไทยค่ะ
แหล่งข้าวพันธุ์ดี คนมีน้ำใจ เรือไฟตะการตา นำหน้าประชาธิปไตยรวมไทยหนสวรรค์นะครับ มาในสโลแกนขอบคุณทางกลุ่มเครือข่ายเวิร์นลานนะครับ